นี่เพิ่งเพลงแรกโอเคไหม จะบอกให้ทุกคนรู้ว่านี่เพิ่งเพลงแรกนะฮะยังขนาดนี้ แล้วถ้าเพลงต่อไปจะขนาดไหนล่ะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเสียงกรี๊ดต้องมาเรื่อยๆโอเคไหม เสียงกรี๊ดดังเท่าไหร่ เสียงกรี๊ดดังเท่าไหร่เป็นแรงเท่านั้นนะ โอเคไหมครับ รักพี่ได้ไหม พูดไม่ค่อยได้นะฮะแต่อยากลองพูดดูนะฮะถามเขามา รักได้ไหมฮะ หรือว่าต้องพูดให้ถูกสำเนียงก่อนพูดพูดอย่างนี้ใช่ไหมฮะรักพี่ได้ไหม โอ้เวลาจะพูดอะไรแบบนี้นะตื่นเต้นมากเลย นะฮะ ตอนแรกว่าจะต่อเพลงกับทุกคนที่นี่แต่เชื่อว่าเอาเพลงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลองเพลงนี้อ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวลองดูลองเพลงนี้ก่อนนะเจ็บไปเจ็บมาทุกวัน
ก็เล
เงียบใช่ไหมไม่เป็นไรวันนี้ผมมีเพลงมาผมเชื่อว่าเพลงนี้ทุกคนจะต้องร้องได้อยากแน่เดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวคอยดูนะไม่เชื่อเดี๋ยวคอยดู
ยหมด
มีเวลาสักสองสามนาทีไหม
ถ้าเธอไม่ยุ่งอะไร
ถ้าเธอไม่ใช่ ขอฉันคุยด้วยสองสามคำร้องอะไรต่อร้องเรื่อง
มีเรื่องราวมากมายอยู่เป็นล้านคำอยากมาแล้วไม่เคยทำ
เยี่ยม กรุณาฟังฟังฉันให้จบจบจบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ ฝั่งนี้ว่าไง ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่ง พอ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 เท่านี้พออันต่อไปร้องไม่ได้เร็วนะฮะเอาเท่านี้พอขอบคุณทุกคนมากครับผมที่มา ขอบคุณมากจริงๆนะ สนุกสนานกัน อยากสนุกกันต่อไหมจ๊ะ ถ้าจะถามว่าอยากสนุกกันต่อต้องพูดว่าอะไรฮะภาษาใต้ อ๋ออยากอยากดุกเลยไหม อะไรนะฮะ again please
อยากลุกเลยมา
อ๋อ หนึ่งสองสามอยากนุกเลยไหม ถ้าอยากนุกขอเสียงหน่อยเร็ว